ครับลองดูนะครับ อันนี้อะไร ห้าสี่สิบแปดถึงห้าสิบสองนะครับ ดูซิว่าจะเป็นอะไร
อ้าวไม่เห็นอีก
ลึกสิ ลึกลึกลึก อะไร
ไม่ลอย
ไม่ใช่ นู่นนี่ ไม่พระก็ฝาแล้ว
เขียว
เขียวเขียว
อ๋อ
นู่น อะไรอะ ว้ายเห็นหน้า
โอ้ยเหรียญห้า
นี่กี่เหรียญลองดูสิ
เหรียญเดียว
โอเคครับ
สงสัยมันอยู่อย่างนี้